สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผมสวัสดีกันตอนเก้าโมงครึ่งครับผมวันนี้ก็อยู่ข้างบนเหมือนเดิมครับผมบนหลังคางานมันตีเหมือนเดิมครับทำ ต่อสายแผงโซลาร์เซลล์เหมือนเดิมครับ ตัดต่อกับวินเดย์สองคน เหมือนเดิมตากแดด ไม่เคืองแดดเท่าไหร่แต่ร้อน อันนี้ก็ได้ไปหนึ่งกี่ตัวแล้วเท หนึ่งสองแล้ว สามตัวง่ายกว่าครับตัดต่อ อ่ะวางกล้องก่อน เห็นจากข้างหลังแล้ว ดีกว่ามาลอกออกอยู่นะวินเท เอาไงนะ ลืมเหรอ ลืมเหรอ ก็ลืมไปแล้วนะ
สวัสดีสวัสดีครับ
ไม่ผิดนะ นี่ ไปแล้วหนึ่งตัว ก็ ตัดต่อ เหมือนเดิมครับตัดออกตัวหนึ่งแล้วก็ใส่หัวแล้วก็มาต่อสลิปตรงกลางครับทีนี้ อนาถาการช่างคัตเตอร์ปอกสาย ฮะ ไปไหน ไปแล้ว ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละเฮ้ เออตัวนั้นแหละ เบี่ยงมาฝั่งนี้นิดนึงฝั่งขวา เออเอา มันไอ้นี่ไม่ตรงมันก็ทำไงได้ล่ะเราต้องทำตามไม่ตรงของมัน เริ่มร้อนแล้ว เอาดอกมาแล้วเหรอ เอาดอกมาให้แล้วเหรอ เหรอ นึกว่าดอกมาให้เมื่อกี้ ใส่ทั้งเทปละลายเทปกันน้ำ เทปธรรมดาไม่เอา ม้วนละ ร้อยกว่าบาท ไปยัดใส่ทางปุ๊บ พอแล้วอย่าเทพอแล้ว พอพอ ไหนหยิบโทรศัพท์ออกให้ ครับก็ เสร็จไปแล้วครับชุดหนึ่งห้าตัวสี่ตัวห้าตัว เดี๋ยวไปลุยกันต่อ กดเดินเดินลงไปปลดโหลดครับข้างหลัง ไม่ได้ปลดสายไม่ใช่ปลดโหลดปลดโหลดข้างล่างปลดสายข้างบน ครับจะลุยครับ ที่อย่างนี้ได้เท่าไหร่ก็ก่อน เดี๋ยวช่วงบ่ายมาลุยต่ออีกสัก ห้าตัว ได้กี่ตัวเมื่อกี้นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าเหรอ ได้ห้าตัวใช่ไหม ได้สักอีกสักสามตัวก็ยังดี สี่ตัวห้าตัว ไปลุย ห้าตัว ก่อนพักเที่ยงครับเสร็จแล้ว วันนี้ก็ได้ สิบตัว เช้านี้ได้สิบตัวบ่ายก็น่าจะได้สักห้าตัวก็น่าจะจบแล้วครับร้อนครับ แต่ก็ตอนนี้จะหยุดแล้วครึ้มมากนั่งก็ได้เลย เดี๋ยว เสียบโหลดก่อนเมื่อกี้โดน ไปสองจืด โอ้ยยังกับสองร้อยสี่สิบเลย นี่พักเที่ยงกัน โอ้น้ำเห็นน้ำแล้ว น่าเล่น นะครับเดี๋ยวเสียบโหลดกันเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีนึงลงไปกินข้าวครับ เจอกันช่วงบ่ายครับผม เกือบบ่ายโมงแล้วนะ ขึ้นมา โอ้ฝั่งนี้เหลืออยู่ห้าตัว มะขามป้อม แก้ร้อน ไม่ได้ปิดโหลดให้ไม่น่าที่มันช็อตน่ะ หัวเราะแห่ๆบอกกูลืมปิดโหลด แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า แดด โอ้ไม่อยากพูดถึงเลย แดดจริงแดดจัง ช่วงบ่ายห้าตัวครับเสร็จแล้ว เปิดโหลดเปิดอะไรเรียบร้อย พอครับบ่ายสองครึ่งแล้วไม่ไหว หน้าแดงหน้าดำกันหมดแล้ววินเท เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสู้ใหม่ครับวันอาทิตย์ อาทิตย์กาสักอีกสักกี่ตัวนะ ยี่สิบ <laughs> วันนี้ได้สิบห้าตัว พอ พรุ่งนี้ก็น่าจะเร็วอยู่ คิดว่านะ นะครับเดี๋ยวเจอกัน ข้างล่าง หนทางอีกยาวไกล ซื้อยาให้หัวหน้านิดนึงครับ แล้วก็กลับเข้ามาซื้อยาที่อำเภอครับ กลับเข้ามาถึงบ้านแล้ว เดินออกมารับลมหน่อยหลังบ้าน ร้อนครับร้อนอบอ้าวมากเลยมันฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับผม ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ ร้อนมากทำงานก็อยู่ประมาณนะครับทำงาน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกวันหนึ่ง ไปวันอาทิตย์สักนิดหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวเนาะวันนี้ได้สิบ สิบห้าครับ เมื่อวานได้สิบได้เจ็ดได้สิบห้าก็เป็นยี่สิบสองตัว ยี่สิบสองเหลืออยู่ ห้าสิบ สามวันจะเสร็จหรือเปล่า ครับผม สวัสดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ